ไปแล้ว
อู้ ไปแล้วยุงน่ะ ไปทางใดลูก ไปทางใด โอ้ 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 โอ้
ย่างแบบบ่ผ่าน
วัด ไปเลย วัด ถ่ายคลิปกับอาดีกว่า เฮ้ย สบายดีป้าลุงดีกว่า บ่ได้เจอกันแต่เฮิงแล้วนี่
เจอกันซุมื้อจังว่า
ป้าลุงบ่ได้เจอนำช่องอานี่
เจอกันซุมื้อ
ป้าลุงคิดฮอดได้นี่ เอ้ย คิดฮอดหลานวาสนาได้ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง อย่า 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 มันยากลูก
เท่ได้หาลูก
อย่า คักเจอบ่ เฮ็ด เฮ็ด โน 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 มาขี่ปลาพี้ไว้ ขี่ปลาพี้ ใช้เกลือปลาไว้ ไปเกลือปลาไว้ เกลือปลาได้ เฮ็ดได้เกลือปลานะ ใช้ขนมเกลือปลานะ เออ อยู่ใช้นมนะ อยู่ใช้ลูก ฮะ บ่มี บ่มี อยู่นอก บ่มี ฮะ
บ่ บ่
ย่าน ย่าน
ข้างนอกนะ
ย่านเลยลูก โอ้ ย่านผี ผี ใช่ล่ะว่าย่านผีกี่นี่นะ ใช้ผีนะ อย่านี่ จ้าก่อน จ้า จ้า คนเก่ง โอ้ คนเก่ง คนเก่ง โอ้ย อย่า ระวัง เฮ้ย นางไอ้คุ้มแอวหักแล้วเนาะ เอา เอา ระวังจระเข้กัดเด้อ เมฆอยู่หั่นเด้อ มาแล้วแม่ ว่าจ้า ฮะ ไผเหี่ยวนะ ไผเหี่ยว ไผเหี่ยว ฮะ ไผเหี่ยว บ่ลูก ไผเหี่ยวนะ อุ้ย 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 อุ้ย
อย่าเฮ็ดลูกหลาน อย่าเฮ็ด เม็ดมันแตกนะฮะ
มาให้อามา
คมนะฮะ
ให้อาเด้อ ให้อาไว้เด้อลูกเด้อ โอเคปะ โอเค โอเค โอ้ อาเมียนมา อาเมียนเด้อลูกเด้อ โอ้ย โอ้ย
ค่อยนะ
แม่จอยกระดูกหักนะฮะ
เจ็บเด้ลูกเอ้ย
คนใดแม่จอยนะลูก คนเจ้าขี่อยู่แม่นบ่ ใช่แม่จอยคนใด อ้าย เห็ดปากนะมึงนี่ แม่นบ่แม่จอยนะ โอ้ย แม่กันได้นี่ แม่กัน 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 ลงมาเดี๋ยวนี้ แม่กัน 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 นี่แม่กัน ลุกมา
หอมบ่ หอมบ่
แม่กันนี่
หอมบ่
หัว แม่กัน แม่กันนี่ อ้าย เห็ด แม่กัน ไป แม่ก่อน แม่ก่อน แม่กัน มา มา แม่กันนะ ออกไปตัวนะ ออกไปตัวนะ แม่กันนี่ <laughs> เออ
เอาไปนั่งดีๆ ก็
ติดแม่จอยได้กระแดบอยู่ บ่ ขนาดว่าให้ไผล้างขี้ครับ แม่ แม่ แม่
ใช้ประตู
ใช่ลูก เจ้ารถประตูบ่
ประตูบ่ได้มา
ฮะ
เออ ประตูบ่ได้มา ไปดินมาไป
ใช่ ใช่ ตัวจะโดดใช่ไหมจอย
ตัวจะโดดแฮงเด้อ อันใด พร้อมกันนี่เจ็บได้ตัวโดดฉัน
เออ แล้วก็แพงแม่แล้ว เออ เออ
สบายดีป้าลุง
แล้วก็แพงแม่แล้ว
เฮ้ย สบายดีนะ อยากสบายดีแล้วบ่ อันนั้นมาทูจ้า
<laughs> ทูจ้า แล้วน้องแม่นสบายดีลูกนะ
อันนั้นลงใส่บาตร อันนั้นน่ะ
น่ะ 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 แม่จอยน่ะ แม่จอยสอนดู แม่จอยสบายดี น่ะ น่ะ เฮ็ดจังซี่ วัด วัด ทูจ้าได้น่ะ มัน เนี่ย
สบายดี
น่ะ แม่จอยเฮ็ดเป็น แม่เชื่องมือไว้จอย อะตุ๊ โอ้ย แม่จอยสบายดี เฮ้ย บัดนี้เพิ่นพัดบ่สบายดี เฮ้ย
สบายดีไหม
เชื่องมือไว้
มือไปใส่มือ
ใช้มืออีหล่านะ นั่น สบายดีบัดนี้ แน่นี่ เอ้ย กลัวมันนั่นเพิ่น โอ้ย หลานเอ้ย บ่อยสบายดีไว้ให้กอดเอิกเชื่องมือไว้ ใช่อ้ายนะ
ใช่อาทิตย์เด้
ไอทิตย์นะ
อาทิตย์
ไอทิตย์อยู่ไส ไปไส ไปไส
อาทิตย์ไปไสลูก
ไอทิตย์ไปไส
อาทิตย์บ่าว
ไปไส กินบ่าว
อาทิตย์เฮ็ดบ่าว
ไอทิตย์บ่าวขายบ่
อาทิตย์เฮ็ดบ่าว
ไอทิตย์ซื้อถุงยางมา 10,000 ขาย 10,000 บ่
บ่ได้คุ้มบ่ได้ค่าแรงตัวเอง
ว่ายิบพร้อมบ่ ยิบพร้อมเราไม่ตะพุตะพื้อบ่ เอ้ย ไอทิตย์เอ้ย ได้ขายก็ดีใจ ไอทิตย์ก็ไร บ่จักเชือก บ่จักอันไม้เพิ่น เอา เอา อย่าแห้งไร เอา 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 ก้นหักแล้วเนาะ โอ้ย หลานข่อย โอ้ย จะแม่นมักม่วน เห็นว่าม่วนก็ได้ เออ ไอ้กอด กอด เออ
อ่ะ รักกันเนอะ รักกันเนอะ เออ รักกันเนอะ
แม่ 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 แม่
บ่ได้รักบ่
เออ
รักแม่จอย รักแม่จอย
เอ้ย รักก็ รักก็ รักแม่จอยก็
รักกันก็ รักกันก็
เอา รักแม่สาโต โอ้ย บ่ให้บ่ละ อ่ะ รักกันก่อน
รักกันนะ
รักกัน รักกัน รักกัน
เอาทองรักแม่จ้อยนะ
รักกัน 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 วาสนาบ่รักเฮา โอ้ย รัก เออ
รักนะ ลูกสาวผู้เดียวให้สิบ่ได้
หยังลูก เออ ตีมันนะ
ยาแม่ตู้เอามาให้
เอาไว้พี่
ยาดีแย่นี่ กินแล้วเหือชืดเอาก็ได้ค่ะ เป็นไข้
เออ รักกันจังเลย โอ้ย รักกันจังเลย ใช่ วาสนารักอานะ รักกัน รักกัน ใช่ วาสนาสิรักอาอยู่บ่นี่
รักกันนะแม่ รักอานะแม่ รักอาแม่ รักกัน รักกัน
รักกัน โอ้ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ฮอด โอ้ย คนนี้ก็ย่านลื่น บ่แม่นง่ายเนาะ
ถ้ามาพอนอนใกล้นี่ก็บ่ได้ไล่ละ ซ้ำบ่หลับ มานอนตรงกลางโลด
เพราะว่า เออ รักกันนะ รักกันนะ รักกันปะ รักกันปะ มา แพงกันนะ โอ้ย แพงแม่จ้อยก็จ้ะ โอ้ย แพงแม่จ้อยก็ โอ้ย รักกันเลย แพง แพง เอ้ย จังเลย
แม่รัก แม่รัก
เออ แพงนะ แพงอาแน่สะ
รักอาไหม รักอาไหม
รักอาได้เห็นได้รักอา
ใจรักอานะ
เอ้ย บ่มาใกล้เสียงซื่อๆ รักกันเลย มา <laughs> ช่างเด็ก โอ้ย รักกัน รักกัน โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปนอนนะ
มา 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 เอ้า ขี้เกียจสิตกลงมากัดคอหั่นนะ มารักกันนะ รักกันนะ นี่
บ่นะ
เบิ่งแน่ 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 บ่ให้หมู่ดมนะ
บ่นะ
เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง จุ๊บแม่จ้อยก่อน จุ๊บแม่จ้อยก่อน วาสนาบ่ให้จุ๊บนี่ จุ๊บแม่จ้อยเด้อ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน โอ้ย จุ๊บแม่จ้อยก่อน
บ่นะ
จุ๊บ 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 โอ้ย จุ๊บแม่จ้อย จุ๊บแม่จ้อย โอ้ย เบิ่ง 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 เอาแม่จ้อยก่อนเด้อ โอ้ย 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 กอด กอดแม่จ้อยก่อน กอดแม่จ้อยก่อน โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งก่อนนะ จุ๊บแม่จ้อยก่อน จุ๊บแม่จ้อยก่อน
เอาออกมาลูก ออกมา
เออ อยากได้ปุกยา
เอามาค่ะ สิเบิด
เอ้ย จุ๊บแม่จ้อยก่อน อ๋อ จุ๊บแม่จ้อยก่อน จุ๊บแม่จ้อยก่อน รักแม่จ้อย เออ โทษ โทษ โอ้ มาแล้ว โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ ใช่อีก โอ้ โทรหาป้าป๋าลูก ให้ป้าป๋ากินข้าวเลย
โทรบอกพ่ออยู่ ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วบ่
คิดฮอดเด้อ ว่าไหม
เอา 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 ผ่อนก็ได้ เอา
เอา เด้อ ว่าไหม
โทรหาป้าปาก็ บอกป้าปาก็ วาดขี้ดื้อนี่
เฮ้ย แมวเด้ จะออกเด้อ ค่ำเด้อ ย่านเด้อ
ย่านบ่ ย่านบ่ลูก ย่านบ่
ว่าย่านผีล่ะ
ย่านผี ใช่ผีนะ เอา เอา อย่าเฮ็ด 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 โน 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 นะ ย่านบ่ ย่านผีบ่ ย่านบ่ อีหล่าย่านบ่ลูก ฮะ เบิ่ง ลูก เก่ง ยังลูกนะ โอ้ โอ้ ตีนนะลูก โอ้ โทรศัพท์นี่ ตีมันก่อน โอ้ โทรศัพท์ยังโทรหาป้าปาเอง มันตาย โทรหาป้าปาไว้ โทรหาป้าปา คิดฮอดเด้อเนาะ โตก็พอดแฮงก็ดอกเฮ้ยเนาะ ปิ้นปู้ปิ้นไปอยู่ บาดเจ็บแล้วก็ไห้กว่าพี่ช่าง บ่ว่า ป้าปาคิดฮอดเด้อเนาะ <laughs> ตัวนอนจักโมงวะนี่
เมื่อคืนนี้เที่ยงคืน กันจนสิเป็นลมเนาะ
โอ้ย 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 โอ้ย
เมื่อย คือสิละ ก็กันสิว่านะ ตื่นมากันว่า พ่อเพิ่นว่า เอาลูกไปนำบ่ กันเมื่อยได้ว่ะ กันพักนะกล้วยสักบาทหนึ่ง แล้วเราจึงว่างอกเลยค่ะ
บ่ปาก
อาบน้ำแล้วก็อยู่หน้าผ้าบัดนี้ว่ะ งอกเลย
บ่ปากบ่ตีงอก โอ้ แม่นโลโหอะไรอันโห
อยู่บ่ แม่นอยู่ น้องมาอยู่นำกัน บ่อยู่ได้
มันบ่อยู่นี่จัก
ติแต่เฮาเฮ็ดหยังก็แข้งก็ขาบ่เป็นอันเฮ็ดอันอยู่หั่นนะ
ขนาดเลย อีหล่าใช้ไว้ล่าง อีหล่าใช้ไว้ล่าง แม่ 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 <laughs> มันยังฮู้ว่า ว่าเจ้าสิอยู่กับนภาบ่ ฮะ เจ้าสิอยู่กับนภาบ่ลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดฉันน่ะ บ่เฮ็ดฉันน่ะลูก บ่เฮ็ด โอ้ มัน อันนี้นะ ปลานี่ เออ ขี่มันโลด เอา
ปลาใหญ่บ่นี่
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่นี่ ขี่เอามัน ดึก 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 นี่ บ่อยู่บ่กันนภาน่ะ แม่จ้อยสิไปบุญนี่
ติดคักติดแน่นะ แล้วว่าให้ข่อยไป ข่อยสิไปใช้ไรนะ ไปก็ต้องเอาลูกไปนะ มันเมื่อย จักอะไรเป็นอะไร เฮ็ดหยัง
พอบอกให้เพิ่นอยู่นำนภาว่าแม่เมื่อยโลด งอกบ่
เนาะ
บ่ปากนำเบิดมื้อบ่พะ
กลางคืนก็เพื่อสิได้นอนเนาะ โตก็จนนั่นน่ะ บาดนี้มาตื่นมาก็อยู่นำแม่ตอนนั้นตอนมานี่สิเป็นชื่อหยังก็บ่เป็นชื่อบาดนี้
ว่าปกติแล้วบ่บัดนี้ <laughs> คือสิปกติแล้วเบิ่งนี่ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຖ້າມັນປົກກະຕິນີ້ພຸ້ນ ຖ້າມັນບໍ່ງອກນີ້
ເວົ້າຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ຖ້າມັນບໍ່ງອກນີ້ພຸ້ນ ພຸ້ນ ນ້ອຍໆກໍຮູ້ຈັກງອກ. ນອນກົນບໍ່ມື້ກີ້ນີ້? ນອນກົນແບບໃດ? ກົນແບບໃດ? ແບບໃດສຽງພໍ່ບຸນນອນນະລູກ?
ງອກຢູ່ດູຢູ່ແບບຄືເອມຄືຫຍັງນີ້ນະ.
ເຮັດບໍ່ປາກບໍ່ຕີງຕິ. ເຮັດໄດ້ພໍ່ບຸນນອນນະລູກ? ນອນ ນອນ. ພໍ່ບຸນເຮັດນອນແນວໃດ?
ບໍ່.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້
ຈະເຊື່ອໃຫ້ໂຕນະ ບໍ່ບຳບຳຢູ່.
ໂອ້
ດຶງ ອັນວ່າ ດຶງຜົມພໍ່ແລ້ວກໍຕີ ບໍ່ພື້ນມາຕາຫັ້ນກໍມືຫຼົ່ນຫາໄດ້ອ້ວນ. ພໍ່ກັນຊິວ່າ ເອີ ກໍຍັງໂຕຢາກຫຼິ້ນກໍຫຼິ້ນວ່າ ແມ່ຊິນອນເຝົ້າແລ້ວວ່າ.
ສຽງໄວວະ
ມືຕີຫາຈົກປາກຈົກຕາຈົກຜູ້ຫຼັງ.
ເບິ່ງມັນ ເບິ່ງມັນ ເບິ່ງມັນ. ເປັນຫຍັງລູກ? ເປັນຫຍັງ? ເຈັບບໍ່? ເລກເຜິ້ງ ເຜິ້ງ.
ເສຍເດ້ຕິ
ປຶ້ງ.
ໜຶ່ງຕໍ່ໜຶ່ງ ຍັງມັນຖືກເບກບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຖືກເບກ.
ອ່ານໄງຈ້ອຍ ຈ້ອຍເບິ່ງນີ້ອ່ານ.
ໂຕເຮົາຊື້ມັນອອກທາງໜ້າ.
ຮະ? ປາປູເລີຍ.
ມັນອອກ ມັນອອກ ມັນອອກໂຕປົກກະຕິເຫັນບໍ່?
ອ່ານ ອ່ານ ອ່ານລູກ. ໃສ່ປູລູກ ໃສ່ປູ ໃສ່ ໃສ່ ໃສ່. ໂອ້ ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ໃສ່ປາຊະລູກ.
ມັນເປັນແບບໃດ ເລກບໍ່ໄດ້ ເລກອັນທີ່ມັນເຄີຍອອກແຕ່ເກົ່ານະ.
ປາໄດ້ລູກ.
56 ເລກເຜິ້ງ.
ໃສ່ປານະ ປາປູ ປາປູ.
ຈະຊື້ເລກຫຍັງຄະ?
ປາປູ. ໃສ່ປາ ໃສ່ປາລູກ ໃສ່ປາຊິດູ. ປາ ໃສ່ໄກ່ເດ້ ໄກ່ເດ້ ໄກ່ ຫາ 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 ມີບໍ່ໄກ່? ໃສ່ປູນະ ໃສ່ປູນະ. ໂອ້ ອັນນີ້ເດ້ຄ່ະ ປາ ປາ ໃສ່ປາລູກ. ໜູ ໂອ້ ໂອ້ ຮູ້ຈັກຮອດໜູ. ເອີ ປູມັນວ່າຈ້ອຍ ຊິຖືກໄອ້ປູມັນວ່າ.
ໃສ່ປານະ.
ປາເດ້
ປາປູຢູ່ໃສ? ຢ່າວິເປື້ອນເດີ.
ອໍ ກິນລູກ ກິນ. ອາມ ອາມເດ້ ອາມ ມາ. ແຊບບໍ່ລູກ?
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แล้วก็เนาะ
แซ่บบ่
เอาเวลาเพิ่นอิ่มก็อิ่ม
แซ่บบ่ ปู อ๋อ กินบ่ จี่ปู จ้ำออกมันบ่ จ้ำ
ปลาเลยจ้ะ
ใช่ปลานะ ใช่ปลานะ ใช่งูเด้ งูเด้ งูเด้ลูก อยู่ใช้งูนะ อุ้ยนะ ใช่งูเด้ งู งูอยู่ใช้ลูก อ๋อ มันฮู้เฉย งูมันน่ะ งูบ่ลูก ปูเด้ ปูอยู่ใช้ ปู ว้าย งูสิกัดก้นฮะ <laughs> มึงในจอยยังเฮ็ด <laughs> ว่ามันสิกัด <laughs> ยังเฮ็ด ใช่ ให้งูกัดดู งูกัดอยู่ใช้
น้ำบ่หืองูอะ น้ำบ่หือเล็กนะว่ะ
ปู ปลานี่ ปลาปู เนี่ย งู งู ย่าน อุ้ย อุ้ย ย่าน แซ่บบ่ แซ่บบ่นมนะ กินนะปากนะ แซ่บบ่ กินแบบบ่อ้าปากอีก ยำแบบพอดีอีก ป้อนแม่จ้อยอีก โอ้ จะกิน จะกินบ่กินป้อนละ ยัดเข้าไป กัดบ่กัด เอาออกโลด
บ่เหยียบไม่ลูก บ่เหยียบมันคือไง
แซ่บบ่ลูก
บ่เหยียบลูก บ่เหยียบ
เฮ็ดเอาตีนยมนี่
ออก ออก วาสนา ใครสิเรียนเห็นแนวนี้ บ่เป็นหนังสือแล้วลูก
งู
งูบ่
ย่าน ย่าน
งูใหญ่
งูใหญ่
ใช่ป่า ใช่พอพันเนี่ย พอพัน ใช่แขว แขว
ใช่ ใช่แขวลูก
ที่แม่มันใช่แขว
แขว ใช่แขวนะ
ได้บ่
ใช่แขวนะ งู
งู
บ่แม่นนะหมูลูก งู
จาน จาน งู บ่ล่ะ
ขาดเลยเห็นไหม เฮ้ย
ขาดลูกเถอะ
มันก็ว่าเป็นคือกันขาดเลยนะ
พอพาไปซื้อขนมมาเมื่อเช้า อ่อยก็ยังหนังบุกคือกัน
ว่าว่างอกกว่าลูก งอกกว่า ขาดเลย
ขาดแล้ว
ขาดเดียว เออ นอนนำ
ปอปลา ผอผึ้ง ผอผา พอพาน พอพัน ผอสำเภา
บ่อยากได้มันเนาะ ให้แม่จ้อยพู้น เอ้า บ่ได้ให้เบิดบ่ซะ
เอาไหม เอ้า คือนึกบ่ให้กันเนาะ
เอ้ย บ่ได้เชื่อไง แค่นั่งวะ บ่วะ
แม่ซ้ำเพิ่นกินนั่นบ่จ่วยอะไรซ้ำกิน อยู่ดีบัดกิน กินได้หยังกะ ขนมนั่นพ่อเธอแกะให้มื้อน่ะ นั่งกรอบกรอบ
บ่วะ
บัดเพิ่นไปกินมาย่ำมาแย่มกินแต่แม่ม
ค่ะ ห้องเลยหยัง จิ เต่า
เต่าลูก
เด็กตัวนี้
นี่ทูจ้า ทูจ้า
แนน
แนนทูจ้า ตา
ตา
แมน แมน เก่ง แก้ว
ช้าง
ช้าง
เก่ง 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 ตบมือ ตบมือ
สิง
อ่านดูลูก แก้วใช้ตานะ
นี่แก้วนี่ แก้วกินน้ำ
ทหาร ทหาร ตาน่ะ แก้ว ใช้เต่าเด้ลูก เต่าเด้ ใช้เต่านะลูก เออ ใช้ตาเด้ลูก ใช้ตาเด้ แนน
นอเณรลูก นอเณร ดอเด็ก ดอเด็ก
เด็ก ทูจ้า ตา ตาเด้ลูก ตาอยู่ไสลูก เต่า เต่า โอ้ ตาเด้ลูก ตาเด้ ช้าง โอ้
เก่ง
ตาอยู่ไสลูก ตา ตาอยู่ไสลูก
ใช้ตานะลูก
หาเบิ่ง หาเบิ่ง ตาอยู่ไส ใช้ตานะ ใช้ตานะ แก้วน้ำ
โดยลูก
น้ำ เก่ง โอ้ แก้ว แก้ว แก้วน้ำ ตา เต่า เด็ก นอน แนน ผู้เฒ่า เฒ่าผู้เฒ่านี่ เห็นบ่ ทุ ทุ ใช่ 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 เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง นี่ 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 ฟัน ปลา ปู ใช่ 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 ชี้ให้อาเบิ่งแหน่ ใช่ตานะ ใช่ตาเด้ลูก ใช่ตานะ เบิ่งดีๆ ตาอยู่ไส ใช่ เต่านะมีสี่ขาอยู่ไส ใช่เต่านะ ฮะ ใช่เต่าเด้ อีหล่าเห็นบ่เต่านะ หึ ใช่กะปู ใช่ เปิดเบิ่งดีๆ เปิดเบิ่งดีๆ เปิดดีๆ เออ ใช้ตา ใช่ รู้จักอีกว่ามันจับหัวกับหางอีก รู้จักอีก เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งลูก โอ้ ใช่ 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 โอ้ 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 ใช้ตาเด้บัดนี้ ช้าง เออ ช้าง ช้าง ใช้ตาเด้บัดนี้ เต่า โอ้ ใช้ตา ใช้ตานะลูก ใช้ตาเลย ชี้ลูก ตาอยู่ไส หึ เอาขวดตาเลย เอา ใช้ตานะ ชี้เห็นไหม นี่ตา ใช่ ชี้ไหม อยู่ไส อยู่ไสตาน่ะ หึ เต่านะมีสี่ขาอยู่ไส หึ ใช่ลูก หยัง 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 เอา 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 ช่างนี่ เอา เจ้า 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 โอ้ โอ้ ช่างนี่ ช่างนี่ โอ้ย เป็นหยัง เป็นหยังลูก หยังไปแล้ว ฮะ ทูจ้าบ่ ทู ทู ยุง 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 ตบ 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 แปะ นั่น เป็นไง เจอบ่ ไปแล้ว ฮะ
ไปแล้ว
อู้ ไปแล้วยุงอะ ไปทางไหนลูก ไปทางไหน โอ้ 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 ยุงบินบ่นะ ยุงบินบ่นะ ฮะ แดดใส่ได้เปิดตู้เย็นนะ
มันบ่มีหยัง บ่มีหยัง
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เราก็สิจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ว้า โอ้ โอ้ แม่จอยได้ถ้วยหยังเด้อนี่ ป๊อ ถ้วยไผนี่ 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 ถ้วยอา ถ้วยอา มันสิแตก มันสิแตก โน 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 นี่เอาตัวนี้ลูก เอาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โน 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 เจ้าจะเอาไปใส่หยัง ทาแก้ม ทาแก้ม แล้วบัดนี้เห็นแล้วบัดนี้ ทาแก้ม ทาแก้ม
แก้มก้น
แม่น นั่น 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 เอา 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 หมดแล้ว หมดแล้ว
เรื่องประตูดิ้งไป
ถ้วยอา ถ้วยอา
เฮ็ดของอาลูก ถ้วยแตก เอ้ย อย่า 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 อย่าเฮ็ด วาสนา
เฮ็ดหยังบัดนี้
วาสนาอย่าดื้อไหมลูก
สิใส่หยังบัดนี้ สิใส่หยังให้อาบัดนี้ เออ เอามาเล่นเลยจ้ะ เกากอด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 ฉันจ้ะ
อย่าเฮ็ดไหมลูก อย่าเฮ็ดไหม
หึ ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน
บ๊ายบาย
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด มันสิแตก
เมือป้าก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ตาย ลูกอีนาย